เฮ้ยอีกนิดเดียวสิบสี่
กล่าวสวัสดีครับ เฮ้ย
กราบสวัสดีนะครับ
อีกนิดเดียว
ตอนนี้อยู่กับคุณออยเกมเมอร์ครับ ตอนนี้กับเกม Unturned ครับ แล้วกูก็เพิ่งมาพูดตอนนี้ครับ
แล้วก็อยู่กับพวกควย
ไอ้เหี้ยแม่งได้
พวกที่ ซาดิส แล้วก็ฆ่าคน เอาธนูยิงเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
เอาธนูยิง
เออเยสที่เกิด
แต่ไม่เจอสักคน ไม่เจอสักคน คนไม่เจอเจอแต่หมา คนไม่เจอสักคนเจอแต่หมาเนี่ย หมาหนึ่งตัว ซื้อที่ไหนล่ะ อุ้ยเดี๋ยวไปหาเมื่อกี้มีเห็น
เฮ้ยนายเฮ้ย เจอเพื่อนแล้วเฮ้ยเช็ดตัวจริง
พี่ตายแล้วไอสัตว์เอ้ยกูเบื่อจังเลย
โอ้ยกำลังไปหาเลยพี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตายเร็วจัง ตายเร็วจัง
อเล็กเดฟไอสัตว์
ไปละ กูระเบื่อจริง
โอ้ย
อยากให้มันตายแล้วเกิดแล้วก็ไปไล่ยิงประมาณนี้ได้อะ